Your cup until it overflowed. Took it so
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ กับครูจุ๊บแจงค่ะ ในวันนี้นะคะ วันจันทร์เนาะที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อวันศุกร์นะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทยใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่จะทบทวนก่อนที่จะมาทำแบบฝึกหัดกันในวันนี้เนี่ยขอเป็นเรื่องของการเป็นเด็กที่ดีและมีมารยาทนะคะ การเป็นเด็กดีมีมารยาทนั้นสิ่งสำคัญนี้ก็คือเราต้องรู้จักการ พนมมือค่ะ และก้มกราบลงให้ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทักทายด้วยการสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หรือการกล่าวคำว่าขอบคุณเมื่อได้รับการช่วยเหลือในโอกาสต่างๆค่ะ รวมไปจนถึงการรู้จักคำว่าขอโทษนะคะ เมื่อเราได้กระทำในสิ่งที่มันผิดพลาดไปนะคะ ซึ่งทุกอย่างนี้เนี่ยเป็นมารยาทที่ดีที่เด็กควรจะกระทำค่ะ ที่สำคัญนะคะ นอกจากการไหว้ใน3แบบนะคะ ก็คือสวัสดีขอบคุณและขอโทษแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการรู้จักรอคอยได้เนาะ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากแล้วสำหรับยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างมีความวุ่นวายสับสนนะคะ แต่เราก็ยังต้องรู้จักที่จะรอคอยให้เป็นค่ะ นอกจากนี้คำลงท้ายก็มีความสำคัญนะคะ ผู้ชายครับผู้หญิงค่ะ ออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจนเวลาที่พูดจากับผู้ใหญ่ในโอกาสต่างๆค่ะ สิ่งต่อมาที่ควรรู้คือการความเกรงใจนะคะ แล้วก็การค้อมตัวเมื่อต้องเดินผ่านผู้ใหญ่ค่ะ สุดท้ายเนี่ย คือการช่วยถือของนะคะ เวลาที่ผู้ใหญ่เขาเดินมาแล้วมีของพรุงพรังต่างๆ เราแสดงถึงน้ำใจที่ดีได้ค่ะ เพราะทุกอย่างที่กล่าวมานี้นั้นจะทำให้เราเป็นที่รักและเป็นที่สรรเสริญของทุกคนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปกันแบบไม่เครียดเนาะ ถ้าไม่ทันยังไงก็พอสเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะเราจะทำกันแค่2หน้าเท่านั้นเองนะคะ คือทักษะภาษาในหน้า 135 ถึง 136 ค่ะ มาดูค่ะ ข้อที่1นะคะ ทุกครั้งที่มีพิธีการสำคัญเนี่ย พ่อและแม่ของนกจะทำอะไรคะ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก และพ่อให้เหตุผลที่ปฏิบัติเช่นนั้น เพราะอะไร นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ เพราะเหตุใดคะ จากคำถามนี้นะคะ ตอบกันได้ง่ายๆก็คือว่าถ่ายรูปคู่กันกับหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชค่ะ บรมนาถบพิตรและพระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ เนื่องจากว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการไทยนะถามว่าเราเห็นด้วยไหมคุณครูก็บอกว่าครูเห็นด้วยนะ เพราะมันแสดงถึงความเป็นคนไทยค่ะอ่ะตอนนี้จดลงไปได้เลยนะคะ ในหนังสือของเรานะคะได้ให้เรียบร้อยสวยงามนะปากกาขึ้นมาให้พร้อมค่ะ อ่ะข้อที่2นะคะ สิ่งที่ชายไทยที่นับถือพระพุทธศาสนามักจะปฏิบัติเมื่ออายุครบ 20 ปีแล้วคืออะไรคะคำถาม 1 ปฏิบัติด้วยเหตุผลอะไรคำถามที่ 2 และนักเรียนคิดว่ามีเหตุผลอะไรอีกนอกเหนือจากที่อ่านพบในหนังสือเรียนไหมเป็นคำถามที่3นะคะ3คำถามนี้อ่ะคำตอบง่ายๆค่ะ คำถามแรกคืออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์นะคะ ส่วนเหตุผลที่บวชเรียนนั้นก็เพื่อที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมค่ะ รวมทั้งทดแทนพระคุณบิดามารดาด้วยนะคะ แล้วเหตุผลอื่นๆที่พบล่ะคะ ถ้ามีเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่ะข้อที่3ค่ะคำสุภาษิตรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีมีความหมายว่าอย่างไร ตรงนี้เนี่ยและนักเรียนคิดว่าเป็นความจริงหรือไม่อธิบายเหตุผลนะคะ ข้อนี้เนี่ยมีความอธิบายเหตุผลไว้ว่า การเลี้ยงลูกต้องไม่เอาแต่รักทนุถนอมอย่างเดียว ต้องรู้จักเฆี่ยนตีอบรมและสั่งสอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกนั้นมีความเกรงกลัวนะคะ แล้วก็หลาบจำนะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่กลัวเขาก็อาจจะเสียคนได้ ซึ่งมันเป็นความจริงค่ะ เพราะว่าการอบรมสั่งสอนนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ และก็เป็นครูด้วยนะ เพราะว่าถ้าตามใจเกินไปเนี่ยเราอาจจะไม่รู้จักฟังแล้วก็ไม่อยู่ในระเบียบวินัยเลยก็เป็นได้นะคะอ่ะข้อ3อาจจะยาวนิดนึงค่อยๆเขียนกันไปค่ะ ป่ะข้อที่4แล้วนะคะ กินข้าวที่ไหนก็ไม่อร่อยกับบ้านเท่ากับบ้านเรา หมายความถึงอะไรคะ แล้วนักเรียนคิดว่าจริงหรือไม่เพราะเหตุใด พร้อมบอกชื่ออาหารไทย ทั้งของคาวและของหวานที่นักเรียนชอบมาอย่างละ3ชื่อนะคะ ตรงนี้เนี่ย อ่ะครูช่วยนิดนึง อีกส่วนหนึ่งคือตรงสีแดงๆเห็นไหมคะ ที่เป็นของคาวให้เขียนมาเอง3ชื่อ ของหวานที่ชอบเขียนมาเองอีก3ชื่อนะคะ ส่วนคำตอบที่ถามข้างบนนั้นว่าหมายความถึงอะไรครูตอบให้แล้วก็คือว่าการที่เรารับประทานอาหารที่บ้านพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยทำให้เรามีความสุขค่ะ มันเป็นความจริงไหมนั้นจริงแน่นอน เพราะเราจะได้ใช้เวลาตรงนี้เนี่ยในการพูดคุยทั้งเรื่องทุกข์และสุขซึ่งกันและกัน เหมือนเป็นการที่เราอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาและพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆไปด้วยกันนะคะ มันก็จะทำให้เรามีความสุขค่ะ เพราะว่าได้อยู่กับครอบครัวนั่นเอง อ้าวต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ให้เขียนเล่าเรื่องที่นักเรียนเคยปฏิบัตินะคะ หรือเคยพบผู้อื่นที่ปฏิบัติตรงกับข้อความน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะลูก คนเราต้องช่วยเหลือกัน ถ้าเราใจจืดใจดำไม่ช่วยเหลือใคร เราก็จะไม่มีเพื่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ย ให้คิดคำตอบเองค่ะว่า คำว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าแปลว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเล่าสิคะว่าเราเคยช่วยเหลือใครเอาไว้แล้วเราได้รับ สิ่งที่ตอบแทนการปฏิบัติดีนั้นกลับมาอย่างไง ตัวอย่างง่ายๆนะ เช่นครูเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าครูเนี่ยเคยช่วยเหลือนะคะ คนอื่นเนี่ยมากมายเลยนะคะ เช่นเอาง่ายๆครูช่วยเราครูช่วยนักเรียนนะคะ ในการที่จะ อ่านหนังสือให้ได้ คนที่ยังอ่านหนังสือไม่ออกใช่ไหมคะครูก็ช่วยเขาอ่านทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะคะ แม้ตอนแรกๆเนี่ยนักเรียนคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าท้อใจบ้างบ่นว่าครูบ้างว่าทำไมครูไม่ปล่อยหนูกลับบ้านสักทีเนี่ยหนูเหนื่อยแล้วนะคะ ก็ครูก็บอกว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะครูก็บังคับครูเข็นสารพัดสารพันแต่นั่นคือการช่วยเหลือที่อยากให้ เขาเนี่ยเป็นคนที่ดีและคนที่เก่งในอนาคต ก็เลยจำเป็นต้องบังคับให้อยู่นะคะ พอสอนไปเรื่อยๆเขาก็เริ่มมีความทำ ใส่ใจแล้วก็หมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆจนในที่สุดเนี่ย พี่คนเนี้ยก็อ่านหนังสือออกแล้วก็คล่องด้วยนะคะ จากคะแนนที่เขาเคยได้เต็ม10ได้แค่2แค่3เพราะเขาต้องมั่วใช่ไหมลูกอ่านไม่ได้ เขาก็อ่านได้มากขึ้นได้5คะแนน6 7 8นะคะ ก็คือดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะจนกระทั่งเขาเข้าสู่ป.6 นะเป็นพี่ป.6 เขาก็กลับมาขอบคุณครูบอกว่าเพราะวันนั้นครูช่วยเหลือเขานะเขาก็เลยเป็นคนที่เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถอ่านหนังสือต่างๆได้เอง แล้วก็ชอบอ่านหนังสือมากขึ้นด้วย เขาก็กลับมาขอบคุณครูนะ แล้วเขาก็คอยมาช่วยเหลือเวลาที่ครูมีอะไรต่างๆที่อยากให้เขาช่วยหรือมีความไม่สบายใจอะไร เราก็คุยกันเสมอแลกเปลี่ยนทุกสุขกันนะคะ นั่นแหละนะคะ จากเขามาบอกครูปุ๊บเนี่ยทำให้ครูนั้นภูมิใจมากเลยว่าครูเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขานั้นได้รับสิ่งดีๆ แล้วเขาก็เหมือนเอาความสุขมาให้เราเช่นกัน มันคือการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นน้ำพึ่งเรือและเสือพึ่งป่าค่ะ เห็นไหมเล่ามาซะยืดยาวเนาะ สรุปง่ายๆคือความดีอะไรที่เราทำแล้วได้รับอะไรที่ดีกลับมาตอบแทนเนี่ย เล่าให้ฟังกันสักเล็กน้อย เขียนมาเล่าในข้อที่ 5 นี้นะคะ อ่ะต่อไปนะอันนี้ต้องใช้สมุดนะลูกสมุดมีทั้งหมด10ข้อ8ข้อ8ข้อขออภัยแค่8ข้อเท่านั้นนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเป็นเลขไทยนะจ๊ะขอเลขไทยขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยด้วยหลังจากที่เขียนโจทย์หาความหมายของคำและสำนวนต่อไปนี้นะคะขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อยมีทั้งหมด8ข้อนะคะก็เขียนข้อ1พระราชทานเท่ากับอะไรลูกให้ใช่ไหมคะก็เขียนให้2พระบรมฉายาลักษณ์เท่ากับ รูปถ่ายใช่ไหมคะข้อ3พระมหากรุณาธิคุณก็คือความเมตตากรุณาของพระมหากษัตริย์นะคะ ส่วนข้อที่4พระราชอาคันตุกะแปลว่าแขกใช่ไหมแขกบ้านแขกเมืองข้อที่5รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเอามีเฉลยไปแล้วไปเอามาดูนะคะ ข้อที่3หรือข้อที่2นั่นแหละไปดูนะคะส่วนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าข้อ6ก็มีบอกไปแล้วเช่นกันและข้อ7นะคะเป็นฝั่งเป็นฝาคืออะไรเล่าไปแล้วในตอน EP ที่ผ่านมานะสุดท้ายเลยรักนวลสงวนตัวก็เล่าไปแล้วเช่นกันถ้าจำไม่ได้นะคะก็กลับไปย้อนดูใน EP ที่แล้วนะคะหรือจะเสิร์ชหาใน Google หรือในเว็บไซต์ต่างๆก็ได้เลยนะคะแต่8ข้อนี้ขอเขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยเขียนแล้วขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยลายมือสวยงามนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะมีแค่สั้นๆง่ายๆแค่เพียงเท่านี้เองเพราะฉะนั้นหวังว่าเรานั้นจะทำให้เสร็จเรียบร้อยนะเหมือนเป็นการทบทวนไปในตัวเพราะครูไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราได้ทำในสิ่งนี้ไปบ้างหรือยังถ้าทำไปแล้วก็ทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ายังไม่ได้ทำกรุณาทำให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าทุกงานที่ทำนั้นมีคะแนนค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันพรุ่งนี้นะจ๊ะวันอังคารนะเจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
You are the reason.